ยังติดตาม ชีวิตของคาซาบอดอนะครับ มันอยู่ที่มหาสารคามนะครับโอ้กำลังเทข้าวเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดับซิ่งดินด่วน โอ้สองคันเลย รถไหนนี่คาซ่า ศักดิ์พัฒนา โอ้เล่นแต่สักเลยเนาะ โอ้ เต็มคาราเบล เดี๋ยวภารกิจนี้จะ ไปขายข้าวครับ โอ้คันนี้คันใหญ่มากเลย เป็นข้าวนาปีครับ อยู่ที่บ้านกุดซุย อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ นี่อีกคันหนึ่งครับ เสียหรือเปล่า โอ้ดีแท้ทำนาได้ทั้งปีเลย อันนี้เสียป่ะครับ <laughs> เสียแล้วนี่ ไปด้วยครับ
ครับ
มีที่นั่งไหม
เหมือนเดิมแบบพี่ <laughs> นี่
ฮะ มีเหรอ
มันพี่นั่งเหมือนเดิมไปแหละกู้เลย
โอเคอ่ะก็เกี่ยวต่อครับยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะไป ขายข้าวครับ กับคาซาบอโดครับ นี่เจ้า อีสุ เดก้า โอ้
ใส่ก่อน มันเสียบลงไงอยู่โอ้ย
กินอะไร
ของหวาน
ของหวาน อืม
ขาดไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวคือว่าเปิดแอร์ไหม
เปิดแล้วพี่มันตัวตากแดดแน่นี่
โอ้
เดี๋ยวก็เย็นแล้วครับ
เติมพลังก่อน เราจะเดินทางไปไหนครับเนี่ย
จังหวัดกาฬสินธุ์
ฮะ อีหลี
อีหลี
อืมตัวอะไรกาฬสินธุ์ อยู่สารคามบอกจะไปกาฬสินธุ์มันใกล้กันเหรอ
ครับ
อ๋อเขตรอยต่อ
ครับ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเอาคันนี้เทก่อนบอกค่อยไป
ครับ
โอ้เล่นแต่สักเลยนะ
ถึงว่าแต่มันช้าแต่มันก็ไปเรื่อยๆดิพี่
ฮะ
มันช้าก็ไปเรื่อยๆของมัน
เหรอ มีสติ๊กเกอร์วัยรุ่นวุ่นวายนะ ใช่ไหม
วันนั้นว่าจะบอกมันอยู่ไกลชัยภูมินั่น รถเสียเอ็มที่จมน้ำอ่ะ
ฮะ
ซานี่ จม
รถใคร
รถที่ผมไปทำงานกับแกเลย เอ็ม ดี โคกน้องนาโมเดิร์น
ไปเรา เสร็จแล้ว ไม่จมนะ
ไม่โอ้ ผมนี่แหละวิ่งวิ่งมาที่ตรงนี้
อ๋อเนี่ย ใส่ไปกี่ตันนี่ ประมาณกี่ตัน
ประมาณสี่ตัน
สี่ตัน อ๋อเขาไปเกี่ยวไหนเนี่ย
นี่ข้างๆกันนี่ นายเจ้าของ ไอ้ที่คนขับรถ
อืม
ประมาณยี่สิบตันนึง
เออเออเออ เที่ยวละเท่าไหร่นะไปนี่
แปดร้อย
แปดร้อย เที่ยวละแปดร้อยไปได้ที่นู่นอีก
ใช่ครับ
ตันละร้อย
ตันละร้อย
ก็เป็นเท่าไหร่ พันห้า
ครับ แต่นี่ก็ไม่ถึงแล้วนี่เที่ยวนี้
เที่ยวนี้ไม่ถึงพันห้า
ครับ
ขาไปเท่าไหร่
ข้าวบนรถประมาณสี่ตันนี่
ไม่ไม่กิโลอะ ระยะทางอะ
ประมาณไปกับสามสิบนี่แหละครับ
ไปกลับสามสิบก็ขาละสิบห้า น้ำมันก็โอ้ไม่ถึงพันหรอก มันห้าร้อยเนาะ
ประมาณสามร้อย
สามร้อยโอ้เหลือดีกว่าวิ่งดินอีกเนาะ ได้วิ่งทุกวันไหมนี่
วิ่งทุกวันครับทาน
โอ้ ลืมอาชีพวิ่งดินเลยเนาะ อืม ปีนี้ได้วิ่งดินไหมนี่
วิ่ง ผมมากจะไปทอยกลับมาจาก
งานทอยอะ
โรงงาน ซี พี พวกผมไปอยู่โรงงาน ซี พี กับพวกไอ้แจ็คพวกอะไร
อืม
ไอ้แจ็คคันที่ รถสีชมพูหน้าแหลมเมื่อวานนั่นนะ
แจ็คไหนแจ็คดัมซิ่งบอก
ไม่ครับ
แจ็คไหน
โอ้แจ็ค ซี พี นั่น ลูกน้องผมไปคันสีชมพูล็อกกี้เมื่อวาน
อ๋อล็อกกี้บางฝุ่นใหญ่นะ
ครับ
ที่วิ่งอยู่บอระบือบอก
ครับ วิ่งงานแกนะอ๋อโรงงาน ซี พี ขยายหลังโรงงาน ตรงนี้ไม่อยากไกล
เดี๋ยวจะเป็นลงสองคันเลยมั้งนี่วิ่งนี้ อันนี้แม่น้ำเหรอ
ไม่ครับเขาเรียกกุด
ฮะ
เขาเรียกกุด
เรียกกุด
ครับกุดซุย
กุดซุย น้ำมันแห้งไหมนี่
ไม่ครับ
ไม่แห้งเลยเหรอ
ใช่ครับ
ลึกไหมนี่
ลอกเสร็จปีที่แล้วนี่
อืม ยาวไหม
ยาวครับ ตรงที่เราจะไปนี่แหละพี่
โอ้ ไป เราจะ ไปอำเภออะไรครับนี่
อำเภอคลองชัย
ฮะ
อำเภอคลองชัย
คลองชัย
จังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋อ เขตรอยต่อเลยเหรอ คันนี้ใช้มากี่ปีแล้ว
สิบครับ
สิบปีแล้ว
ครับ
เป็นรถซื้อสดหรืองวด
ซื้อสดธกส
อ๋อสดธกส ตอนนั้นเท่าไหร่ตอนนั้น
ล้านสอง
โอ้โหล้านสอง
หมื่นห้า
อู่ไหน
ซื้อสองคัน
อู่ไหนนี่
ธกส
อู่
ระดาครับ
อู่ระดา
ครับตอนนี้อยู่ในบ้านนั่น
อ๋อ
ซื้อสองคันกับคันแดง
โอ้ตอนนั้นล้านสองเลยเหรอ
ล้านสองหมื่นห้าพันทั้งสองคันเลย
อืม เครื่องยังทนอยู่
ครับ
เครื่องยังไม่เป็นไร
ตั้งครับ วาล์วก็ยังไม่ได้ตั้งเลยดิพี่
โอ้ นี่เราวิ่งผ่านกุดซุย โอ้ โอ้เหมือนแม่น้ำเลยเนาะ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย
วิ่งเต็มที่วันนั้น ได้เจ็ด
เจ็ด
เต็มที่ กลับมาไม่ได้จอด จอดแค่เทข้าวแล้ว
อ๋อ
อุ้มรอสองคัน
เออ
แล้วก็เท
โอ้ วิ่งมากี่เดือนแล้วเนี่ย
สิ้นเดือนนี้ก็จะถึงเดือนแล้วพี่
อืม
ผมวิ่ง
รายได้ดีเลยแหละ
คนเขาอยากมาวิ่งด้วยเยอะอยู่เนี่ย
เออ
แต่ว่าไม่ เพราะว่ามาแล้วมันวิ่งยาก ดีขึ้นมา
โอ้เราจะไปเที่ยวกาฬสินธุ์กันครับ โอ้นี่ทางหลักเหรอ
ทางลัดครับลัดขึ้นไปถนนเส้นสารคามร้อยเอ็ด
อ๋อ โอ้ยนี่ไปออกสารคามร้อยเอ็ด บ้านอะไรเนาะนี่
บ้านลาดพัฒนา
บ้านลาดพัฒนา
ตำบลลาดพัฒนา
ตอนนี้ยังอยู่สารคามอยู่ใช่ไหม
ครับ
นี่อันนี้น้ำมาจากไหนนี่
น้ำชีครับ
น้ำชี
นี่น้ำชีอยู่ข้างหน้าเรานี่แม่น้ำชี
เออ แล้วน้ำพระล่ะ
น้ำพาอยู่วัด พี่พุทธเห็นถนนเส้นนี้นี่พี่พุทธจะ
อ๋ออะไรวะ
บางอ้อเลย
บ่
ตอนที่เราวิ่งหินกับเสียท็อปแบบพี่จำได้ไหม ที่เราวิ่งข้ามสะพานแม่น้ำชีมาแล้วเราก็ออกซ้ายมาเนี่ย
เอาเหรอ
ที่เราไปเทอยู่บ้านนู้นเนี่ยบ้านลูกค้าท่างามแบบพี่จำได้ไหม
อ๋อเหรอ วิ่งหินหรือลูกหลัง
วิ่งลูกลังอ่ะที่เราตอนเราวิ่งลูกลังกันเนี่ย
อ่า
ตอนพี่ขับฟูโซ่
อ่า สารคาม กลามาไสเหรออะไรนะ
กำมะลาใส่
กำมะลาไส
นี่แม่น้ำชี
โอ้ปีที่แล้วไม่ใช่ท่วมเหรอ
ท่วมเลย ลาดเลย
อืม
ออกกระสอบทรายไม่ทันวิ่งวิ่งเทไปกองไปกองไปเลย
แถวนี้นะ
ครับ น้ำครึ่งล้อรถผมนี่นี่
โอ้
ผมมาวิ่ง
นี่ครับผมนั่งรถมาระยะทางประมาณสิบกิโล ก็มีแต่นาปรังครับ โอ้ นี่มันน่าจะมีรถตีดินเนาะ ใช่ไหม มีรถตีดินมารับจ้าง เนาะมีไหมแถวนี้
นี่
กี่คัน
ที่เห็นเห็นมันเป็นสามคันเลย
อืม เดี๋ยวจะพาไปชม อะไรนะ
ที่เขา
ตำนานอะไรนะ
ตำนานที่เขาว่าไดโนเสาร์ตีค้องข้างไหนเนี่ย
ไหนอ่ะ
ที่เขาถ่ายกันนี่
โอ้นี่นะ
เออ
นี่สะพานข้ามไปก็เป็นกาฬสินธุ์เลย
ครับ
โอ้
ไงไดโนเสาร์ตีค้องข้างไหนพี่ว่า
ไหนไหนไหน
นั่นไง
นี่นะไดโนเสาร์นี่นะเดี๋ยวจอดก่อนนะ เนี่ย
นี่แหละไดโนเสาร์ตีค้องข้างไหน
อุ้ยนี่น้ำชีเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างไหนอ่ะ
ข้างแม่น้ำชีเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กาฬสินธุ์แล้ว ใช่ไหม
ครับ
โอ้ มันกั้นระหว่างแม่น้ำชี ใกล้ถึงยังนี่
กิโลกิโลนึง
อีกกิโลหนึ่ง โอ้ในที่สุดก็ข้ามมากาฬสินธุ์ ยี่ไม่ได้มานานแล้วนะกาฬสินธุ์ผมเคยมาอยู่แต่ว่าไม่ใช่ฝั่งนี้หรอก เมืองไดโนเสาร์ใช่ไหมกาฬสินธุ์
ครับ
อืม
ดินดำน้ำซุ่ม
ไอ้ไอ้นั่นอ่ะมันอยู่ตรงไหนไอ้ไอ้กระดูกไดโนเสาร์อ่ะ ฮะ มันอยู่
อำเภอ อำเภอ
อำเภออะไร
กุชินารายณ์ครับ
อ๋อเคยไปไหม
ไปผมก็ไปวิ่งหินกลับมาตอนที่ก่อนปีใหม่
อ๋อ ได้ไปดูไดโนเสาร์ไหม
ไม่ได้ไปดูผมไปตอนกลางคืน
เอาละครับเราเดินโอ้รถพวกเพียบเลยครับ อืม อู้รถพ่วงมารอรับข้าวใช่ไหมนี่
ครับ
โอ้โหพ่วงเยอะมาก อู้ โอ้รถมาขายข้าวเพียบเลยครับ
ยาแลนยาแลนติดตาม
เฮ้ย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 เขาวิ่งมาทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไมเขาวิ่งใส่อย่างนั้นอ่ะฮะ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้วิ่งใส่เลยอ่ะ ทำไมเขาวิ่งมาเยอะแทงเยอะแทะ ฮะมาแทงคนเดียวไม่ได้เหรอ
โน่นปลานิด
ฮะ โอ้นี่ครับ อะไร ฮะ
ต่อราคาข้าวเลยพี่
อ้าวเหรอ อ๋อนี่เจ้าของนา
เจ้าของนายังไม่พูดเลยเขาเขียนให้แล้วเนี่ย
เออ เออ
มันยัดเยียดกันนี่ดิ
เออ อืม มาถึงวิ่งใส่อยู่
ทองเหลือง
อืม โอ้ดูครับ ขึ้นช่างก่อนเหรอ
ช่าง
โอ้รถมาขายข้าวเพียบเลยครับ อ้าวนี่รถปานิดบ่
แม่นครับ
อ่า เออ รถปานิดก็มา เอ๊ะขับมาเองบ่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูทักทายกันหน่อยเปิดได้ไหม
เปิดได้ครับเปิดประตูครับต้องเปิดประตู
ฮะ ต้องเปิดประตูเอาเหรอ เดี๋ยวนะ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ อะไรนั่นน่ะโอ้ยขับรถขายให้กินเหรอเออ
ไปไงมาไง้เนี่ย
โอ ก็ มาอย่างนี้แหละ
เลอ
<laughs> ไหนรถเกี่ยวอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ได้เกี่ยวไหม
ฮะ
ได้เกี่ยวข้าวไหม
เกี่ยว
โอ้เกี่ยวอยู่ไหมนี่
เกี่ยวอยู่
โอเค
มาไงพี่วุฒิมาไง
นี่มางานบุญเมื่อวานก็เลยแวะมาหาคาซ่า
เหรอ
ครับโอเคโอเคฟูนเข้า โอ้ ปานิดแกออกรุ่นไหนนะ
พอเจริญครับ
พอเจริญ อืม นี่ เขาเอาเอาเอาไปขายที่ไหนต่อนี่
เอาไปส่งเข้าโรงสี
ฮะ ส่งเข้าโรงสี
ครับเอาไปอบ
เอาไปอบ โอ้ป่านนิดนี่ซัดกระป๋องยาวเลยนะ
<laughs>
แกเกี่ยวอยู่โซนไหนนะ
บ้านแกเลยครับบ้านวังยาววัดป่าวังน้ำเย็นนี่แหละ
อ๋อแถววัดป่าวังน้ำเย็นนะ
ครับ
แถวนั้นก็ทำนาปีมาปรังเอ้ยนาปรังเหมือนกันเหรอ
นาปัง
อันนี้พนักงานรอแทงใช่ไหม
อันนี้พวกขายข้าวเดียว
อ๋อพวกมาขายข้าวเจ้าของ นู่นนู่นเขาวิ่งไปดิโอ้วิ่งใส่กันเลยนะดู โอ้ดู เศรษฐกิจดีนะครับถ้าข้าวราคาดีนี่ น้ำมันน่าจะถูกกว่านี้หน่อยเนาะ ดำแล้วครับตอนนี้ โอ้รถพ่วงของเราเพียบเลย น่าจะ สี่สิบห้าสิบพ่วงครับ
บางวันเป็นร้อยดิพี่
โอ้
วันที่สิบหกอ่ะเป็นร้อย
นะ นู่นตักแล้วตักใส่แล้วนะ นี่ โปรเฟียตัวนี้ อ๋อนั่นวิ่งใส่แล้วเอา เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวให้คาซ่าอธิบายหน่อยครับทำไมเขาวิ่งใส่กันอย่างเงี้ยฮะคืออะไรนี่ ฮะคาซ่า คาซ่าบอกหน่อย
แย่งซื้อข้าว
แย่งซื้อข้าว
ราคา ครับ
อ๋อนี่ มันมีหลายหลายพ่อค้าเหรอในร้านนี่น่ะ
ครับ นี่ยังน้อยนี่พี่บางวันก็เป็นสิบ
อ๋อ อ้าวเหรอ อู้
แปดบาทห้าสิบแปดบาทสามสิบยี่สิบอย่างเงี้ยเลยพี่
อ๋อ ปานิด
ปลานี่สุดหมีขี้ยาก
<laughs> แกยังใส่ชุดหมีอยู่ไหม
ใส่ตอนนี้ยังไม่ใส่ครับ
เออ
ทุกวันนี้ใส่แต่เสื้อเสียท็อป
เหรอ อ๋อประมาณนี้ครับ
ไม่ยังไม่ยัง พี่พูดว่าจะไป
วะ
มีเบียร์กินไหมเนี่ย
หาอยู่
เย้
เออ
มีที่ไหน
พี่พูดว่าจะไปหาอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงรถเกี่ยว
ฮะ
เป็นไงซื้อมาเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่รถเกี่ยวอ่ะ
ร้าน
โอ้ เอฟ ซี ท็อปแท็บบอกนี่
เบอร์ ใส่เสื้อไม่ได้อีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวเรียบเรียงใส่ข้าวใส่ข้าว
เออ เคเค
ไปเลยไม่รอเอาตังค์เลยเขาเอาไปให้
ไป เออไปเราโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ